สวัสดีครับ วันนี้ก็มาพบกันเช่นเคยนะครับ ท่านผู้ชมครับวันนี้ผม นะครับ ยังไงก่อนอื่นก็ขออนุญาตก่อนนะครับโดยเฉพาะเกษตรกรนะครับที่ท่านนะครับผู้มีประสบการณ์นะครับที่ปลูกอ้อยนะครับผ่านมาหลายปีนะครับแต่ว่าวันนี้นะครับผมตั้งใจนะครับ นำเรื่องราวนะครับมานะครับบอกกล่าวเล่าขานนะครับหรือว่า นะครับ แชร์สิ่งเล็กๆน้อยๆนะครับเพื่อให้เกษตรกรนะครับโดยเฉพาะเกษตรกรมือใหม่ที่กำลังจะปลูกอ้อยหรือว่านะครับ กำลังปลูกอ้อยนะครับผ่านมาได้สักระยะนะครับ สำหรับเรื่องนะครับที่ผมจะจะนำมาแชร์หรือว่านำมาเล่าวันนี้ก็คือนะครับ นะครับเทคนิคนะครับ การลอกกาบอ้อยหรือว่านะครับ วิธีการลอกกาบอ้อยนะครับ ให้ถูกวิธีนะครับ คืออย่างนี้นะท่านผู้ชมนะครับ อย่างแรกที่เราสังเกตนะอยากให้สังเกตก็คือนะครับ บริเวณนะครับ โคนกาบของเขาเนี่ยนะนะครับอย่างน้อยๆนะครับ ตรงบริเวณนะครับ ที่เป็นฐานหุ้มของเขาเนี่ยฐานกาบที่หุ้มนะครับท่านผู้ชมหุ้มนะครับ นะครับป้องคองเขาเนี่ยอย่างน้อยๆอย่างเงี้ยท่านผู้ชมให้เขาเพเยอก่อนนะอย่างน้อยๆนะครับ ถ้าสมมติว่านะครับข้อป้องหรือว่าป้องข้อตรงเนี้ยนะครับแบ่งเป็นสามส่วนเนี่ยอย่างน้อยๆนะครับ ให้ให้เขาเพเยอ หรือว่านะครับหลุดออกนะครับประมาณ สามสิบเปอร์เซ็นต์ ก่อนนะนะครับและไอ้ส่วนที่เพเยอหรือว่าสิ่งที่หลุดออกเนี่ยในส่วนที่เป็นฐานฐานฐานกาบใบของเขาเนี่ย นะครับจะออกไปสีน้ำตาลนะนะครับ นะครับก็คือนะครับอย่างแรกที่ที่อยากให้สังเกตนะ อย่างที่สองก็คือ ตรงนี้ท่านผู้ชมนะครับ ตรงที่เป็นส่วนฐานของของแผ่นใบเนี่ยนะอันนี้แผ่นใบนะครับอันนี้ฐานนะครับ ขอให้เขาเพเยอนะครับท่านผู้ชม นะครับให้เพเยอนะครับ นะครับ อันนี้ชิดใช่ไหมครับชิดนะนะครับ ชิดกับลำต้นของเขานะครับ อันนี้ก็เพเยอละนะครับแต่ว่าเพเยอไม่มากนะตอนนี้เพเยอละ นะครับ นะครับก่อนจะลอกกาบอยากให้ท่านผู้ชม นะครับโดยเฉพาะเกษตรกรมือใหม่เนี่ยนะครับ หรือเกษตรกรที่กำลังคิดจะลอกกาบอ้อยเนี่ยนะครับ เอาเล่าก่อนว่าลอกกาบอ้อยเพื่ออะไรนะครับ อย่างน้อยๆนะครับลอกกาบอ้อยเนี่ยมันก็สามารถช่วย ช่วยเรื่องนะครับลดนะครับการเข้าทำลายของของหนอนได้นะนะครับ นะครับมีความเชื่ออย่างนั้นนะครับเพราะว่า ผมสังเกตว่านะครับอ้อยบางกอเนี่ยผมเอา นะครับผมไม่ผมไม่ลอกกาบนะนะครับ นะครับก็สังเกตเห็นการ การเข้าเจาะของพวกหนอนกอนะนะครับค่อนข้างที่จะ ทำความเสียหายกับ นะครับให้กับอ้อยของเรานะครับ ทีนี้นะครับหลังจากที่เราทราบนะครับเกี่ยวกับนะครับ การสังเกตนะครับว่านะครับกาบอ้อยสมควรจะลอกได้ไหมเนี่ยนะครับอย่างแรกก็คือนะครับ ดูที่ฐานนะครับฐานกาบของเขาเพเยอนะครับอย่างน้อยๆก็ นะครับ หนึ่งส่วนสามท่านผู้ชมนะครับ หนึ่งส่วนสามของนะครับของ ฐานกาบใบที่ข้อห่อหุ้มในส่วนที่เป็นปล้องข้อนะอย่างที่สองก็คือ ส่วนฐานนะครับฐานแผ่นใบนะครับท่านผู้ชมนะครับผมจะลอกให้ดูเลยนะครับ อยากให้สังเกตนิดนึงท่านผู้ชมนะครับฐานกาบใบมันก็จะมีส่วนที่เป็น ส่วนอ่อนๆนะนะทับกันอยู่ท่านผู้ชมนะ นะครับ เวลาเวลาเราลอกให้เราลอกบิดบิดคืนนะฐานที่ที่เป็นส่วนอ่อนเนี่ยนะครับทับอยู่อย่างนี้ใช่ไหมท่านผู้ชมเวลาบิดบิดมาด้านนี้นะ นะครับบิดเล็กน้อยนะครับไม่ถึงร้อยเปอร์เซ็นต์ก็ก็ได้นะครับ แต่ว่าขอให้บิดนิดนึงนะครับ นี่ฮะ นี่ท่านผู้ชมนะครับทำง่ายไหมครับ เนี่ย นะครับมันจะมีมันจะไม่ไม่ส่งผลเสียต่อ นะครับต่อปล้องข้อนะนะครับปล้องข้อจะไม่ฉีกขาดนะครับ เนี่ยนะครับอยากให้เกษตรกรมือใหม่นะนะครับลอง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 สังเกตนะครับ หรือว่าเกษตรกรที่คิดอยากจะ ลอกกาบอ้อยนะครับ นี่ตรงนี้ท่านผู้ชมเราก็ประเมินสายตาก็ได้ท่านผู้ชมเนี่ยเนี่ย นะครับ ตรงนี้เขานะครับค่อนข้างนะครับ เพเยอหรือว่าค่อนข้างที่จะ หลุดละนะครับประมาณหนึ่งในสามละนะครับ ตรงนี้ก็เพเยอใช่ไหมฮะ เนี่ยนะครับ แล้วก็ลอกเลยท่านผู้ชม เนี่ย นะครับ ทำง่ายไหมครับ ทำง่ายนะครับท่านผู้ชมนะครับ ถ้าถ้าเราดึงตรงๆนี่ได้ไหมเดี๋ยวผมจะทำให้ท่านผู้ชมได้ดูนะนะครับ โอเคครับ ตรงนี้เพเยอนะใช่ไหมท่านผู้ชมเนี่ยนะครับเพเยอไม่มากนะ นะครับตรงนี้ก็เพเยอเล็กน้อยนะครับ มันจะเป็นยังไงนะครับ กรณีเราดึงตรงๆนะครับ เป็นแผลใช่ไหมท่านผู้ชมเนี่ยเป็นแผลนะ เนี่ยกรณีนะครับ เนี่ยส่งผลเสียเลยนะท่านผู้ชมนะครับ ทำให้นะครับเนื้อเยื่อบริเวณนี้นะครับเขาเสียหายนะ นะครับ นะครับแต่ว่า กรณีนะครับที่ ที่เราลอกเหมือนที่ผมบอกนะส่วนนะครับส่วนบางนะครับทับนะครับทับตรงนี้นะครับ เวลาบิดนะครับผมก็จะบิดไปฝั่งขวามือเล็กน้อยนะนะครับ ตรงนี้เพเยอะนะท่านผู้ชมนะ นะครับ ทำง่ายไหมครับต่างกันเลยนะท่านผู้ชมทีนี้มาดูฝั่งตรงข้ามฉีกขาดไหม นี่ แทบไม่มีท่านผู้ชมอาจจะมีเล็กน้อยนะครับเนี่ย นะครับ ตรงเนี้ยนะครับ เพราะฉะนั้นนะครับการลอกกาบอ้อยเนี่ยนะครับก็อยาก นะครับ ให้ท่านผู้ชมนะเกษตรกรมือใหม่นะครับที่กำลังปลูกอ้อยนะครับต่างเรียนรู้ไปด้วยกันนะนะครับ สำหรับเกษตรกรที่กำลังนะครับคิดอยากจะลอกกาบอ้อยนะครับ ก็ลองนำวิธีนี้ไปใช้นะท่านผู้ชมนะครับผมคิดว่าน่าจะเกิดประโยชน์ นะครับไม่มากก็น้อยนะครับ บริเวณนี้เป็นอ้อยสุพรรณบุรีห้าสิบครับ สำหรับหญ้านะครับผมใช้เครื่องตัดหญ้านะ ใช้เครื่องตัดหญ้าตัดนะครับหลังจากนั้นผมก็ใช้พวกจอบพวกอะไรเนี่ยช่วยนะครับ แล้วก็ใช้มือเขาช่วยนะครับ มือจะใช้บริเวณนะครับส่วนที่เป็นส่วนกอเขานะ นะครับเอาหญ้าเก็บหญ้าออกนะครับ ผมก็เอาออกไปแล้วลำแล้วล่ะนะครับลำอ้อยที่มันแก่นะ ครับสำหรับคลิปนี้ก็ขอขอบคุณท่านผู้ชมนะครับที่ติดตามคลิปจนจบนะครับผมคิดว่านะครับสิ่งที่ผมนำมาเล่านะครับคง นะครับน่าจะเป็นประโยชน์นะครับ สำหรับเกษตรกรมือใหม่นะครับโดยเฉพาะเกษตรกรมือใหม่นะครับดูว่าเกษตรกรที่กำลังปลูกอ้อยนะครับ ลองนำไปใช้ดูนะครับ สำหรับคลิปนี้นะครับ ก็ขอขอบคุณทุกท่านนะครับที่ติดตามคลิปจนจบนะครับยังไงก็ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะครับ ขอบคุณครับสวัสดีครับ